สวัสดีครับ ผมอาจารย์ปริวัฒน์ พิสิษฐพงศ์นะครับ อาจารย์ประจำภาควิชาสื่อและนิมิต มหาวิทยาลัยมหาสารคามครับสำหรับวันนี้ก็จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องการอบรม การสร้างอินโฟกราฟิกด้วยโปรแกรม Adobe Illustrator นะครับ คอร์สนี้เราจะมาพูดถึง 2 ส่วนด้วยกันก็คือ ส่วนแรกพื้นฐานการใช้งานโปรแกรม Adobe Illustrator และส่วนที่2นะครับก็จะเป็นพื้นฐานการออกแบบอินโฟกราฟิกนะครับ ซึ่งอินโฟกราฟิกในปัจจุบันเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมาก ๆ เพราะเราสามารถที่จะใช้ในการอธิบายเรื่องยาก ๆ ให้เป็นเรื่องที่เข้าใจง่าย ๆ ด้วยรูปภาพนะครับ ซึ่งในคอร์สนี้นะครับก็จะมีการใช้งานพื้นฐาน ของเครื่องมือต่างๆ ภายในโปรแกรม Adobe Illustrator นะครับว่าเครื่องมือต่างๆ นั้นมีอะไรบ้างเป็นอย่างไรบ้างนะครับ แล้วก็พอเราเข้าใจเครื่องมือแล้ว เราก็จะเอาเครื่องมือที่เราสามารถที่จะใช้ได้นี้ไปออกแบบสื่ออินโฟกราฟิกในรูปแบบต่างๆนะครับ ก็จะรวมถึงวิธีการคิดวิธีการออกแบบนะครับ เพื่อให้ได้อินโฟกราฟิกที่ตรงกับวัตถุประสงค์ที่เราต้องการครับคอร์สนี้ก็จะเป็นคอร์สที่ ทำให้ทุกๆ คนสามารถที่จะสร้างสรรค์สื่ออินโฟกราฟิกได้ตรงตามความต้องการของเรานะครับ